เริ่ม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ยายหลานชาแนล จะมา ทำอะไรกันครับ มึงพี่จะกินอะไรวันนี้ กินอะไร ปลาแซลมอนนะคะ ของน้องพีทเมนูปลาแซลมอนนะคะปลาแซลมอนของชอบ แล้วก็อะไรครับ สาหร่าย ปลาแซลมอนสาหร่ายนะคะอ้าวกิน ของยายก็คือ อะไร มีกะทิ
กะทิกับเป็ด
มีกะทิพี่น้องมีกะทิ
มีก็แหนมเนือง
ไม่ใช่แหนมเนืองมีกะทิ
กะทิ
มีกะทินะคะยั่วๆค่ะมีกะทิ
นี่ยั่วๆค่ะ
มีกะทิเอาใส่ถุงมานะคะ ถ้าเอาใส่หม้อมามันจะเกะกะต้องเอาใส่ถุงมา ใส่ถุงมา เอาพริกกิน มาจ้าพี่น้องมามามามีกะทิ มีกะทิยั่วๆมีกะทิมีกะทิมื้อนี้กินมีกะทิ บ้านเอิ้นมีกะทิเด้อค่ะแต่ว่าอยู่ทางอื่นบ่รู้ว่าสิเอิ้นหยัง
เป็นกะทิมา
ฮะ
กะทิมา
กะทิมา
กะทิ
นี่ค่ะ
กะทิค่ะ กะทิค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนป
หมดแล้ว
.4 นะ
สาหร่าย
ปีกล้วยพี่น้องปีกล้วย
แป้งก็ได้ทีวีมาใหม่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะลองมาใช้ทีวีตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เด็กๆยังไม่ใช้เลยค่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเปิดไปยัง YouTube ค่ะอ้อลืมบอกไปนะคะ อย่าลืมเชื่อมต่อ Wi-Fi โรงเรียนนะคะ จากนั้นก็ลองค้นหาค่ะแป้งใช้เสียงพูดในการค้นหานะ
น้องลงว่าพี่น้องให้ฟังน้องเลย
กลางวันกลางคืนป .3 เป็นยังไงคะ เลิศมากๆเลยใช่ไหมคะ จากนั้นก็หาคลิปวิดีโอที่น่าสนใจเลยค่ะ
พี่กิน
เปิดไปเลยนะคะ เป็นยังไงล่ะ สุดยอด
เมื่อหนังจบแล้ว
เอาคุณครับโรงหนังปิดแล้วครับ
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
วันนี้ไม่จบแล้วค่ะ ไปนะอุชิโอยังมีอีกค่ะปล่อยค่ะปล่อยน้องจะดูต่อ เมื่อแม่ห่วง
พีชกินยังไง กินปลาแซลมอน ห่อสลาย
เราหมด
ฮะ
สาหร่ายหมด
สลายหมดแล้วทำไมหมดเร็วจังเลย
หมด
เมื่อหนังจบแล้ว
เอาคุณครับโรงหนังปิดแล้วครับ
มันยังไม่จบหรอกค่ะ ปล่อยเนอะหนูเชื่อว่ายังมีอีกค่ะปล่อยค่ะปล่อยเนอะจะดูต่อ เมื่อแม่ป่วย
กินกับยายไหม
อืม
พี่น้อง
เมื่อหนังจบแล้ว
คำยังไงยังแซ่บ
คุณครับโรงหนังปิดแล้วครับ
มันยังไม่จบหรอกค่ะ
ผัก
ปล่อยเนอะหนูเชื่อว่ายังมีอีกค่ะปล่อยค่ะ
แบบละกัน
หมด
ปล่อยเนอะ
กินไหมหมี่มีกะทิ
อืม
กิน
ละ มา
อืม
ละมาละ ครับ
เมื่อหนังจบแล้ว
คุณครับโรงหนังปิดแล้วครับ
มันยังไม่จบหรอกค่ะ ปล่อยเนอะหนูเชื่อว่ายังมีอีกค่ะปล่อยค่ะปล่อยเนอะจะดูต่อ เมื่อแม่ป่วย
กินอะไรอีก
อืม
กินนมอีก
เมื่อหนังจบแล้ว
อะไรครับ
ฮะ
อะไรครับ
อะไร
ปีกล้วย พี่น้อง จับ มื้อนี้อากาศเย็นพี่น้อง ฝนกระตกลิ้น อยู่อุดรเด้อฝนตกลิ้น เย็นเบิดมื้อ มื้อนี้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ร้านจะกินน้ำบ่เป็นดอก มีกะทิ พี่กินไหมนี่
หืม
มีกะทิ
อืม
กินเป็นไหม กินแล้วไปตัดผมนั่นน่ะ ปลาแซลมอน
ไปรับก่อน
หืม
ไปรับก่อนนะ เข้าใจนะ ไปรับก่อนนะ เดี๋ยวมาไปรับก่อนนะ
ไปรับพี่นันก่อนเหรอ
ค่ะ
โอเค ไปรับพี่นันมาแล้วตัดผมนะ เบิ่งดูพี่น้อง บอกไปตัดผมอยู่ร้านบ่ไป ให้ตาตัดให้ได้ส่งรอเลยตัว
หืม
กระด้างกระดำเลยตัวนี้
รอรอ
คนอีหยังมันตัดผมยากแกะ เพิ่นบอกว่ากินปลาแซลมอนแล้วเพิ่นสิไปตัดว่าซั่น จักสิไปบ่ไป จะกินเสร็จแล้วไปเนาะ
ฮะ
กินเสร็จแล้วไป
ไปไหน
ไปรับพี่นันแล้วก็ไปตัดผม
อืม
ครับสิ
อืม
หมดแล้วพี่น้อง เลือด ร้านก็กินเก่ง ปลาแซลมอนเต็มถาดนี้นะคะ
ประมาณแบบ
กินหมดแป๊บเดียวสาหร่ายก็กล่องนึง ของโปรด กินหมดเลย ไม่แบ่งให้ยายกินสักวันเลย
อ่ะสาหร่ายเอาไป อันนี้คืออะไร อีก
จับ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  หมดแล้วพี่น้องหมดแล้ว
หมดแล้วเถอะ
หมดแล้วครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้
หา
ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
จากยายหลานชาแนลก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
อย่าลง
สวัสดีค่ะ
เพ
น้องวิทย์สวัสดีครับ สวัสดีครับทำหล่อๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลง